แล้วเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่เราจะแบบพลาดไปไม่ได้เลยจริง ๆ นะฮะนั่นก็คือค่ายของ Honda
ค่ะ ใช่แล้วต้องบอกว่าเป็นค่ายรถยนต์ที่กลุ่มเป้าหมายของเขาก็คือแบบว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวสำหรับใครที่อยากมีรถคันแรกอย่างนี้เออก็ต้องแบบเท่ๆวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะรายละเอียดอื่นจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้บริหารกันเลยค่ะ
อืม วัยรุ่นหนุ่มสาว เอาไว้อืม ครับ
จริงๆแล้ว Honda อยากจะขอบคุณลูกค้าทุกท่านก่อนนะคะ ที่สนับสนุนของเรามาอย่างดีเลยทำให้ปีที่แล้วเนี่ย Honda ก็สามารถที่จะครองอันดับหนึ่งในรถยนต์นั่งส่วนบุคคลด้วยนะคะ จนมกรากุมภาสองเดือนที่ผ่านมา Honda ก็ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะคะ เขาต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ Honda ก็ได้นำยนตกรรมหลากหลายรุ่นมาจัดแสดงในงาน Motor Show สำหรับไฮไลท์ก็จะเป็น The City Series นะคะ ก็คือเป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่สำคัญก็มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ เรียกว่าคันนี้คุ้มค่าน่าจับจองจริงๆนะคะ สุดท้ายที่ในที่อยู่ใน City Series ก็คือจะเป็น City Hatchback ค่ะ คันนี้ก็จะเป็น ห้า ประตูนะคะ มีความอเนกประสงค์ มีความกับสามารถปรับเบาะได้ มีระบบ Ultra Seat ที่สามารถปรับเบาะได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ ตามความใช้งานของแต่ละท่านค่ะ นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ที่อยู่ในบูธ Honda สำหรับโปรโมชั่นในปีนี้นะคะ ที่เรานำมาคือจะเป็น Honda Big Smile นะคะ เรามีแคมเปญหลากหลายออปชันให้เลือกนะคะ อย่างเช่น Accord หรือว่า ซี อาร์ วี ก็จะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Civic เราก็จะมีฟรีประกันภัยให้นะคะ Honda พยายามที่จะทำออปชันในแคมเปญได้หลากหลาย เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของได้โดยง่ายค่ะ